คือแม่ล้างพื้นข้างใน ล้างพื้นข้างในด้านหลังทั้งหมด รดน้ำต้นไม้ กว่าจะอัญเชิญออกมาหน้าบ้านได้ ได้มาดูนี่ นี่ เนี่ยถนนเนี่ยถนนเนี่ย อันนั้นฝั่งนู้นบ้านแม่เกียงเนี่ย เนี่ย กว่าจะออกมาดูถนนได้ เนี่ย นะ กว่าจะอัญเชิญออกมานั่งได้ ไม่ค่อยมาดูเดือนดูตะวันกับใครเขาวันวันหนึ่ง ฮะ <laughs> นี่ข้าวยังไม่กินเลย ขนมยังไม่กินเลยเนี่ย จนป่านนี้ยังไม่กินขนม มองตามกล้องเลยนะ มองตามกล้องเลยนะ เอ๊ะ ถ่ายทำไม เอ๊ะ จะถ่ายทำไมเนี่ย มองตามไม่รู้ว่าจะถ่ายทำไม นี่ทา ทาโลชั่นให้นิดๆ แตะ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 นิดนึงไม่ให้ยุงตอม เพราะว่าช่วงโพเพยุงมันจะเยอะ ดูหน้า นี่ขนมตั้งแต่บ่ายสองเนี่ย จนป่านนี้ยังไม่กินอะไรเลย เพิ่งจะลุกมาพอดี ถ้าไม่ล้างพื้นก็ลุกไม่ลุกอะ่ะ นอนอยู่งั้นแหละ คุณชายจริงๆ เปลี่ยนที่นอนค่ะ จากข้างในมาเป็นข้างนอก นี่ให้มานั่งมองบรรยากาศรถผ่านไปผ่านมา นั่นบ้านแม่เกียง ไม่รู้คุณนำโชคอยู่ไหนไม่รู้ แต่ที่รู้ๆ คุณชายยอมออกมาข้างนอก นี่ยังไม่กินขนมเลย ฮะ นั่งให้มันตรงๆบ้างได้ไหม เอา นั่งให้ไม่ต้องถอนหายใจ ไม่ต้องถอนหายใจ นั่งให้มันตรงๆ ไม่ต้องถอนหายใจ ไม่ต้องถอนหายใจเนี่ย ตรงนี้สว่างสว่างเนี่ย ชอบไปอยู่มุมมืดๆ หืม เนี่ย ดูดิ มีรถมีลาวิ่งมาเนี่ย เห็นไหมเนี่ย มามองเดือนมองตะวันบ้าง เจอผู้คนบ้าง เข้าใจป่ะที่พูดเนี่ย นั่น รำคาญพูดอยู่ได้ นอนดีกว่า